สวัสดีครับวันนี้ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับวันนี้กลับมาอีกแล้วสำหรับรถสวยๆนะครับก็ถ้าใครกำลังหารถสวยๆนะครับแต่งครบๆเลขไมล์หลักหมื่นคันนี้นะผ่อนถูกๆด้วยต้องจับต้องจองคันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้ TOYOTA VIOS ตัว 1.5 ตัว J ปี 2014 สีดำคันนี้เลยครับสุดหล่อเลยนะครับสำหรับใครที่อยากหารถผ่อนเบาๆนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทต่องวดเท่านั้นเฮ้ย คือต่อวันนี้คือประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นลูกค้าคือ ถูกมากนะสำหรับคันนี้ลูกค้าสีดำอย่างที่เห็นเลย TOYOTA VIOS ตัว 1.5 ตัว J ปี 14 นะครับก็ ไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์นี่คือเปลี่ยนมาให้เลยนะธรรมดาครับเป็นไฟตาเพชรนะกันชนด้านหน้าคือโครเมียมนะครับสวยๆมีโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่เลยนะจ๊ะมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้าและแน่นอนที่อย่างบอกไปนะคือชุดแต่งมาให้แล้วรอบคัน คือโคตรสวยสีแท้ๆสีเดิมๆเลยลูกค้านะครับ มาด้านข้างของเขานะจ๊ะก็จะเป็นตัวแม็กแต่งนะลูกค้าเก่าทำมาให้อย่างสวยเลยนะครับแล้วก็ยางปีใหม่ๆยางขอบ15นะครับใช้งานได้ยาวๆหลายปีนี่มีไฟแก้มด้านข้างนะครับเป็นนี่ทำเป็นชุดแต่ง Vios อย่างนี้มาด้วยสวยๆกระจกด้านข้างนะเป็นกระจกแบบพับมือนะลูกค้าอัตโนมือนะปี14นะลูกค้าแต่ว่าสวยเลยลูกค้านี่การส่งกันสาดฟิล์มต่างๆทำมาให้ครบนะครับมือจับก็ยังมีชุดแต่งให้ด้วย นะใครชอบเท่ๆผ่อนในราคาแค่ 3,000 คันนี้บอกเลย ครบจบนะจ๊ะและรับประกันนะครับคันนี้รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะลืมบอกไปเลยคันนี้ไมล์เพียง 80,000 โลเท่านั้น ว้าวนะลูกค้ารถสวยรถดีนะครับอุปกรณ์ครบแล้วก็ประวัติต่างๆนะมีให้ลูกค้าครบเลยนะครับเข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนคันนี้คือตัวเด็ดเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับมีสปอยเลอร์ดวงเล็กๆแบบนี้นะดวงไฟใส่กิ๊กเลยมี park sensor และหน้าจอกล้องส่องถอย ให้ครบถ้วน ออปชั่นคือมาเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวลองเปิดท้ายนิดนึงอ่ะ นะครับมาด้านหลังกันเลยนะลูกค้าเห็นแล้วใช่ไหมเขาเป็นตัวที่ติดตั้งตัวแก๊สมาให้นะครับตัวแก๊สเป็นระบบแบบใหม่เลยลูกค้าอย่างดีนี่หุ้มมาอย่างสวยงามเลยนะครับปลอดภัยนะระบบใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้อย่างคุ้มประหยัดทั้งเขาเรียกว่าค่าผ่อนรถนะและยังประหยัดค่าน้ำมันอีกนะตัวนี้ติดตั้งมาหลายหมื่นนะครับลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องเสียเงินติดตั้งเองใครหารถแก๊สดีๆสักคันคันนี้ เอาไปเลยลูกค้านะครับ เนี่ยดูโครงสร้างต่างๆได้เลยนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกรอไมล์มานี่ดูตรงหัวน็อตต่างๆได้เลยนะ เดิมๆไม่มีไขไม่มีถอด สวยจริงอะคันนี้ นะ ข้างในก็มีแผ่นยางมาให้นะกันน้องกันน้ำนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีน่าจะเป็น นี่ ล้ออะไหล่อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับให้ไปเลยแล้วย้ำอีกทีนะใครต้องการคันนี้นะต้องรีบจับรีบจองเลยนะครับเพราะว่าคันนี้มีเข้ามาคันเดียวด้วยผ่อนแค่ 3,000 ต่องวดเท่านั้นนะครับก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0894588661 ก็ได้นะครับหรือแคปหน้าจอเดียวนี้ส่งมาที่ @RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับด้านนอกอย่างที่เห็นเลยลูกค้าสวยงามมากๆนะครับพวกชุดแต่งต่างๆมียันนี้เลยนะ มียันที่ปิดฝาถังน้ำมันนะตัวนี้ลูกค้าครบถ้วนนะสำหรับใครที่ชอบคันนี้ก็ รีบจองได้เลยนะเพราะคันนี้มีคันเดียวบอกไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าสวยขนาดไหนครับเอาละครับมาถึงภายในกันแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับโคตรสวยคันนี้โคตรสวยลูกค้านะครับสภาพดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าต่างๆนะบริเวณประตูอะไรพวกนี้นะสวยกริบมากๆเลยนะครับมาขอนั่งนิดนึงแล้วกัน อึ๊บ ตัวนี้ปี 14 ตัว J นะครับเขาก็จะได้มาเป็นเบาะผ้านะแต่ว่าเบาะผ้าก็นั่งสบายนะระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับอ่ะสตาร์ทนิดนึง ขณะวันที่ผมถ่ายอยู่นี่น่าจะ 40 กว่าองศานะฮะ เข้าเดือนแบบว่ามีนาคม ต้องขอเปิดแอร์กันสักนิดนึงนะครับ อ่ะ test เลยนี่ test ให้ลูกค้าเลยว่าวันร้อนๆแบบนี้แอร์ของเขาเอาอยู่ไหม เปิบ โอ้แอร์เย็นอย่างไวอะ แอร์เย็นเฉียบเลยลูกค้านั่งสบายแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นสบายเลยนี่ผมปรับลงดีกว่า จะเย็นเกินไปแล้วนะครับ เบาะผ้านะก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับก็ มีปัญหาเรื่องทำความสะอาดนิดหน่อยนะก็ไม่ต้องไปกินอะไรที่มันหกเลอะเทอะก็โอเคแล้วนะครับออปชั่นก็มีเท่าที่ใช้ได้คือลูกค้าก็เป็นรถแบบปี 2014 นะครับแล้วก็เป็นตัว J ด้วย กับราคาแค่นี้ผ่อนประมาณ 3,000 นะแต่ที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมนะครับคือหน้าจอแบบนี้ลูกค้า สวยๆนี่สวยๆเลยนะครับนะลูกค้า แบบว่าเดินทางอะไรต่างๆได้เลยนะครับโอ้โห ค่อนข้างสวยงามนะแล้วก็แน่นอนตัวนี้มันมาพร้อมกับกล้องส่องถอยอยู่แล้วนะครับลูกค้าทำมาให้เรียบร้อยนะครับสบายๆเลยลูกค้านะสำหรับตัวนี้ลูกค้า ภายในถือว่าโอเคมากๆสภาพดีนะครับระบบไฟต่างๆใช้ได้ทุกอันนี่ดูครับยังไม่แกะตัวพลาสติกหุ้มด้วยซ้ำนะ บอกเลยคันนี้ สภาพดีมากๆลูกค้านะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะ เนี่ยคือทุกอย่างคือโอเคหมดเลยนะครับ สำหรับตัว J นะตัวนี้นะครับแล้วมีแบบออปชั่นแปลกๆด้วยนะด้านหลังเขาจะมีจอด้านหลังตรงนี้นะเดี๋ยวข้างหลังพาไปดูนะครับโอเคปะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมครับ มีจอหนังด้านหลังเบาะด้วย ดูหนังได้ลูกค้าครับ อันนี้คือผ่อน 3,000 นะ สุดยอดเลยลูกค้านะครับ แต่ติดอย่างหนึ่งทำไมต้องเป็นหนังผี <laughs> แผ่นที่รีเจนเรามีแค่หนังคันอันนี้นะครับ ลูกค้านะแต่ลูกค้าคือโดยรวมแล้วนะครับ คันนี้นะ ผ่อน 3,000 ไมล์ 80,000 โลนะครับ มีระบบแก๊สทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แอร์ต่างๆ เบาะต่างๆ คือนั่งได้ดี แอร์เย็นสบายนะครับ แต่ที่สำคัญผ่อนแค่ 3,000 เท่านั้นลูกค้านะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบๆเลยนะ เดี๋ยวราคาเราไปแจ้งด้านหน้านะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับคันนี้ด้วยครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA VIOS ตัว 1.5 ตัว J ปี 2014 นะครับ กับออปชันที่บอกได้ว่าเกินปีเกินราคาเกินรุ่นไปมากนะครับนะ และคันนี้นะลูกค้าไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับ กับราคาของเขา 199,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด 30,000 บาท หรือฟรีประกันภัย 1 ปี ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็ติดต่อช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าโทรมาที่เบอร์ 0894588661 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ